สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคลิปพิเศษสำหรับต้นเพาะพันธุ์ไม้อินทผลัมค่ะ เรานำเมล็ดพันธุ์ที่คัดพิเศษมาเพาะชำที่สวนของเราเอง วิธีการเพาะชำนะคะ กรอกดินใส่ถุงให้เรียบร้อย และนำเมล็ดอินทผลัมลงใส่ถุง วิธีการปลูกของเราก็ปลูกด้านขวางค่ะ เมล็ดหย่อนลงไป ใส่ให้ครบทุกถุง ประมาณ 3-4 วัน เขาจะแตกตอออกมาของเขาเองค่ะ ลักษณะของการงอกของเขา จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันหมดเลยค่ะ จากที่เราเพาะชำได้ประมาณ 1 เดือน ต้นกล้าของเราก็จะสูงอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ รากเขาก็จะเริ่มงอกอยู่ที่ก้นถุง จากการเราเพาะชำได้ 1 เดือน จะเป็นของอินทผลัมพันธุ์บาฮีสีแดง ของโคไนซี่นะคะ เราจะเพาะอยู่ 2,000 พันธุ์ของโคไนซี่และพันธุ์สีเหลือง ตัวนี้คือต้นโตเต็มที่แล้วค่ะ อายุเขาก็จะอยู่ประมาณ 8 เดือน ซึ่งเราจำหน่ายต้นกล้าเพียงต้นละ 50 บาท มีบริการส่งปลายทาง เบอร์โทร 0807653580 ติดต่อได้ตามเบอร์นี้นะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้ไกลเราส่งทั่วประเทศค่ะ คลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ